อันนี้น่าสนใจ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเขาเขาเขียนว่าเป็นเจนะ แล้วก็เป็นแบบ น่าจะเป็น ใบเตยไป ไป ใบเตย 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 ขนมปัง โอ้ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ชิม ล้างมือแล้วทุกคน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไส้เยอะอยู่นะ นุ่มๆนุ่มๆกับนุ่มๆ แล้วก็หวาน หลิงว่าถ้าแป้งเยอะกว่านี้จะถูกใจหลิง หลิงเป็นคนที่ชอบกินแป้งมากกว่าไส้